น้องแมวมีอายุกี่ปีกันแน่
ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับ
ว่าแมวสุดที่รักของเราที่นอนอยู่ข้างๆจากลูกแมวตัวน้อยๆที่แสนซุกซนจนกลายมาเป็นเพื่อนคู่ใจที่อยู่เคียงข้างเราในทุกวันเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากๆเลยนะครับแต่เวลาแห่งความสุขมักผ่านไปเร็วเสมอทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่กับเราได้นานแค่ไหนกันนะคำถามนี้ผุดขึ้นมาในใจทาสแมวทุกคนใช่ไหมล่ะครับ
วันนี้
เราจะมาไขความลับว่าน้องแมวมีอายุเฉลี่ยกี่ปีกันแน่โดยเฉลี่ยแล้วนะครับน้องแมวของเรามีอายุประมาณ 12-18 ปีครับแต่ก็มีบางตัวถ้าได้รับการดูแลดีมากๆก็อาจจะอยู่ได้ถึงปีหรือมากกว่านั้นเลยนะครับซึ่งอายุขัยของน้องแมวขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับอย่างแรกเลยก็คือการเลี้ยงดูครับแมวที่เลี้ยงอยู่ในบ้านมักจะมีอายุยืนกว่าแมวที่เลี้ยงอยู่นอกบ้านเพราะว่าปลอดภัยจากอุบัติเหตุและก็โรคภัยต่างๆครับอย่างที่2นะครับในเรื่องของโภชนาการอาหารที่ดีมีคุณภาพก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมครับและก็อย่างที่3การดูแลสุขภาพการพาน้องแมวไปฉีดวัคซีนตรวจสุขภาพเป็นประจำและการทำหมันก็จะช่วยยืดอายุขัยของน้องแมวให้มากขึ้นได้ครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการมอบความรักการดูแลเอาใจใส่และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมครับซึ่งการทำเช่นนี้ก็จะช่วยให้น้องแมวของเรามีสุขภาพที่แข็งแรงและก็อยู่กับเราเป็นนานๆครับเห็นไหมล่ะครับเราศิษย์เหมียวการดูแลที่ดีคือหัวใจสำคัญที่จะทำให้น้องแมวของเรามีอายุยืนยาวและก็มีความสุขครับ
20